สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family กับผมเป้ครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Stone Age นั่นเองครับ เป็นเกม RPG อันดับหนึ่งของเกาหลีเลยทีเดียว เป็นเกมที่เราจะสามารถสะสมไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็มาต่อสู้กันได้ครับ โดยที่มาเปิดในประเทศไทยเป็นที่แรกเลยนะครับ โดยที่ไดโนเสาร์เนี่ยให้จับกันถึง 300 ตัวเลย เราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือผมเล่นมาในระดับหนึ่งแล้วครับ ข้ามการสอนเล่นมาแล้ว ตอนนี้ก็จะช่วงที่เรากำลังลงภารกิจกัน เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันก่อนครับว่าเกมนี้มันมีอะไรเจ๋งๆกันบ้างครับ เริ่มจากการที่เราจะต้องเลี้ยงไดโนเสาร์กันก่อนใช่ไหมครับ เราก็จะไปเลือกไดโนเสาร์กัน วิธีที่เราจะได้ไดโนเสาร์มาเนี่ยมี 2 วิธีครับ ก็คือได้มาจากไข่นะครับ หรือว่าได้มาจากภารกิจนั่นเอง เราก็ไปที่ห้องวิจัยไดโนเสาร์กันก่อนเลยครับ เข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับโอเค
ยินดีต้อนรับสู่
เราก็ไปที่ศูนย์ไข่ไดโนเสาร์ครับ ไปฟักไข่กันนะฮะ นี่ครับมันจะมีไข่อยู่
ไปเรียกค่ะ
2 แบบนะครับผม จะมีไข่ที่เป็นไข่ฟรีนะครับ ไข่ฟรีเนี่ยเราจะได้ทุกวันนะครับ วันละ 1 ฟอง ก็คือจะเป็นไข่หายากกับไข่ธรรมดา ไข่ธรรมดาเนี่ยก็จะใช้เงินในเกมซื้อนะครับ เป็นเงินที่มันเป็นกลมๆ อันนี้ครับ อยู่ด้านบนตรงข้างๆจอผมเนี่ยฝั่งนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ที่เป็นเพชรครับ เพชรเนี่ยจะมีโอกาสได้ไดโนเสาร์เนี่ย ผมแบ่งไดโนเสาร์เป็นคลาสแล้วกัน จะมีอยู่ 5 คลาสนะครับ จะเป็นคลาสธรรมดา แล้วก็จะเป็นเลื่องลือ เป็นหายาก แล้วก็เป็นตำนาน ก็คือจะเป็นคลาสที่สุดยอดที่สุดนั่นเอง โอเค ทีนี้ผมจะสุ่มไข่ธรรมดาให้ดูก่อนนะฮะ ไข่ธรรมดาเนี่ยมีโอกาสหาได้ที่สุดก็คือหายากนะครับ เป็นระดับความหายาก เอ๊ะ อันนี้เริ่มพูด <laughs> เริ่มงง อันนี้คือฟักไข่ไดโนเสาร์มาได้เป็น2ดาวนะครับ ส่วนอันนี้ครับ ไข่ไดโนเสาร์ อันนี้ที่ขึ้นว่าฟรีเนี่ยก็คือที่ผมบอกว่ามันสามารถกดได้ทุกวันนั่นเองนะครับ อันนี้กดเลย ก็จะสุ่มไดโนเสาร์ออกมา อุ้ยมีแสงด้วย นี่ครับ มีโอกาสที่ไข่ที่อยู่ในนี้จะเป็นไข่หายากมากๆนะฮะ 4 ดาวด้วยกันครับ โอเค ทีนี้ครับ เราจะกลับมาดูที่ของขวัญนะครับ หรือว่า
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
ไอ้ขวาบนตรงนี้นะฮะจะมีกล่องจดหมายนะครับผมคือผมเนี่ยดองจดหมายเอาไว้เพื่อเปิดให้ทุกคนดูเลยนะฮะว่าไดโนเสาร์เนี่ยนอกจากที่เราจะต้องไปเสียเงินซื้อนะครับ
ไดโนเสาร์น่ะเป็นสิ่ง
หรือว่าเก็บตังค์ในเกมซื้อเนี่ยเขายังมีแจกให้เราฟรีๆด้วยครับ นี่ฮะ ไปเลยครับ นี่สุดยอดมาก ระดับเลื่องลือเลยนะครับ ระดับเลื่องลือนี่คือเกือบสูงที่สุดแล้วนะครับ โอ้ยอันนี้คือเลือกได้เลยเหรอ โอ้โห เจ๋งว่ะ โอ้ย เราจะเลือกตัวไหนดีอะไดโนเสาร์นี่จะมีหลายประเภทนะครับ จะมีประเภทโจมตี ประเภทที่ buff ลดพลังของศัตรูนะครับ ประเภทโจมตีผิดปกติ ประเภทป้องกัน แล้วก็ประเภทที่เราสามารถขี่ได้นั่นเอง งั้นผมเลือกเป็นตัวนี้มาแล้วกันนะครับ คานฟุสนะครับ ธาตุไฟ เชิญออกมาเลย นี่ ทีนี้ครับ เราก็จะเอาไดโนเสาร์เมื่อกี้นะครับ ไปจัดปาร์ตี้ หรือว่าไปจัดกองกำลังของเรานั่นเอง โอเคครับ เราไปที่ จัดการทีมนะครับ ตรงนี้ เราจัดการไดโนเสาร์ครับ นี่ครับ มีไดโนเสาร์หลากหลายตัวให้เราเลือกเล่นกันนะฮะ ตัวนี้ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ เป็นประเภทโจมตีหมู่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่เราได้มาที่ผมอยากจะขี่มันมากเลย โอเค ตอนนี้เรามีไดโนเสาร์น่าใช้หลายตัวมาก เดี๋ยวผมจะอัปเกรดตัวนี้ก่อนครับ เออร์โบสนะครับ เป็นไดโนเสาร์ประเภทโจมตีหมู่ เราสามารถเพิ่มเลเวลให้มันได้ครับ โดยให้มัน
นี่คือหญ้า EXP
หญ้า EXP นะครับ
EXP ของไดโนนั้นสามารถเพิ่มได้อย่างอีกอย่างไดโนที่ความหายากต่ำแค่กิน
โอเคครับ นี่แล้วก็ให้เขากินเข้าไปฮะ กินเข้าไปเยอะๆ เพื่อเพิ่มความเก่งครับ โอเค ตัวนี้เก่งตัวเดียวไม่ได้ครับ ต้องให้ตัวอื่นเก่งด้วยครับ ให้มันกินเข้าไป กินเข้าไป กิน กินอีก ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้ด้วยฮะ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ ให้ดูประเภทซิ ตัวนี้เป็นประเภทโจมตีนะฮะ นี่ เราก็ให้มันกินหญ้าเข้าไปครับ นี่ กิน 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 ทีนี้ครับก็จะมีเทคนิคอยู่ว่าการอัพเลเวลของไดโนเสาร์เราเนี่ยจะมีอยู่2แบบใช่ไหมฮะ จะเป็นอัพดาว กับอัพเลเวล ถ้าสมมติว่าเราอยากให้ตัวเนี้ยขึ้นไปเป็น4ดาวเนี่ย เราก็จะมีวิธีการอัปเกรดเนี่ยเห็นไหม ฟูเทล่าตัวเนี้ยผมชอบมาก คือมันหน้าตาน่ารัก ผมอยากจะลองวิวัฒนาการมาดูครับ
วิวัฒนาการเป็นสิ่งจำเป็นต้อง
โอเคครับ ทีนี้เราจะ ลองวิวัฒนาการดูนะฮะ
ถ้าเกิดอยากรู้ว่า
นี่ครับวิวัฒนาการเราก็จะเลือกไดโนเสาร์ที่เรามีนะฮะ มาเพิ่มครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 2ตัวนะครับ 2ตัว เห็น EXP การวิวัฒนาการไหมครับ เราต้องใช้ตัวที่ดาวเนี่ยมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าเนี่ยในการวิวัฒนาการ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแป๊บนึงนะฮะ เรามีหลายตัวมากเลย เดี๋ยวนะครับ เอาตัวที่เราไม่ใช้แล้วกัน โอ้ไม่มีเลย ใช้ทุกตัวเลย ก็คืองั้นเดี๋ยวผมวิวัฒนาการตัวเวลน้อยๆให้ดูดีกว่า เราเลือกเป็นตัวนี้ละกัน น่ารักดี นี่ <laughs> เหมือนนกเลย โอเค เราจะวิวัฒนาการเขาให้ดูครับ โดยการเอา1ดาวมาวิวัฒนาการ2ตัวแบบนี้ เนี่ย พอเราใส่ดาวเข้าไปจนครบ 100% ใช่ไหมครับ ดาวของตัวนี้ครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอีกขั้นหนึ่ง มันก็จะเก่งขึ้นไปอีกครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราเห็นระบบการพอหอมปากหอมคอแล้วใช่ไหมครับ เราจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของ skill นั่นเองครับ ทุกตัวเนี่ยจะมี skill ติดตัวมาครับ จัดการทักษะนะฮะ เนี่ยครับ สามารถเรียนรู้ได้นะครับ โดยการใช้หินที่เป็นธาตุของมันนะครับ อย่างอันนี้เป็น flying flash นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุพืชนะครับ แล้วก็เอาหินพืชมาใส่ เพื่อให้เขาเนี่ยเรียนรู้ skill ครับ อย่างอันนี้เขาบอกว่ามีโอกาส 40% ที่จะโจมตีทะลุพลังป้องกันเลย สุดยอดมาก อันนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ แบบนี้ฮะ โดยใช้เงินครับ อัปเกรดเข้าไปฮะ นี่ครับ เพิ่มพลังทักษะฮะ อันนี้ก็เพิ่มได้เหมือนกันครับ นี่ โอเคเดี๋ยวผมเพิ่มให้ตัวนี้ด้วย เจ้าหมาของเราครับ เรียนรู้ได้ครับ มีหินไฟอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็สามารถเรียนรู้ skill เพิ่มต้นได้ เรียบร้อยครับ แล้วก็พอเรียนรู้ skill เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วก็จากการทักษะแล้วก็ไปเพิ่มพลังโจมตีเขาเข้าไปอีกครับ นี่ นี่ เพิ่มเข้าไป ตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ก็มี skill เจ๋งๆเหมือนกันเราก็เก็บเหล็กอะไรแล้วก็เพิ่มเข้าไปฮะ อันนี้จะให้ดูนะครับ เพราะว่า skill พวกนี้ สำคัญมากในการใช้นะครับ จริงๆมันมีเยอะมากครับ แต่ว่าอันนี้เรา ให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ เพิ่มเข้าไปครับ ตอนนี้ skill ของไดโนเสาร์ของเราก็จะโหดมากแล้วเอาละครับ ต่อไปนี้ครับ เราจะพาไดโนเสาร์ของเราไปผจญภัยกันครับผม ภารกิจที่เราเลือกได้ครับ ก็คือจะเป็นตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นมาเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผมเล่นถึงด่าน1/6นะครับ ก็คือด่าน6ของภารกิจแรกนั่นเอง กดเข้าไปปุ๊บนะฮะ เราก็จะจัดทีมได้ครับ นี่ครับ เราผมก็จะจัดทีมใหม่เลยนะฮะ โดยการเอาไดโนเสาร์ทั้งหมดออกมาก่อนนะครับ โอเค ทีนี้สัตว์ตัวที่ขี่ได้เนี่ย จะไม่ใช่ทุกตัวที่ขี่ได้ ผมจะเอาน้องหมาของผมมาขี่นะครับ ตรงนี้ครับ แถวหน้าสุดจะเป็นแถวที่เหมาะกับการที่จะเป็นสายป้องกันนะฮะ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองครับ เงินนี้นะครับ แต่ผมว่าผมบ้าพลังว่ะ สายป้องกันไม่ต้องอ่ะ ตีอย่างเดียวเลยแล้วกัน ไปฮะ ใส่ตัวนี้ตีครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปตีฮะ แล้วก็ ตัวไหนดี ตัวนี้ก็ตีหมู่เหมือนกัน ไม่ต้องผมถูกชะตากับตัวนี้มันน่ารักมากเลยเนี่ย ดูดิ น่ารักปะเวลาเรากดค้างที่ไดโนเสาร์นะครับ มันจะทำให้ดูนะครับว่าตัวนี้มีพลังอะไรยังไงบ้าง ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการ ม้วนตัวเหมือนเม่นเลย แล้วมันจะป้องกันพลังโจมตีได้ แล้วก็ไดโนเสาร์ที่รออยู่หนึ่งตัวนะครับ ผมจะใส่เป็น เจ้าตัวสีฟ้าน่ารักตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ไดโนเสาร์ผมโหดละ พร้อมรบแล้วครับ เราสามารถเลือกเพื่อนมาช่วยได้นะครับ ผมเลือกเป็นเจ้าไดโนเหลืองตัวนี้แล้วกัน ไปเลยครับ ระหว่างที่เป็นหน้า loading เนี่ยจะมีเทคนิคมาให้เราอ่านด้วยนะครับ เราสามารถอ่านว่าเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเกมนี้ได้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันเห็นในหน้าแผนที่ใช่ไหมครับ เราสามารถเลือกเดินทางได้ แต่ละทางเนี่ยก็จะมี ไดโนเสาร์ไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็คือเมื่อกี้ผมเปิด auto เอาไว้นะครับมาเลยตีเอง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าเกมนี้จริงๆมันเล่นยังไงฮะ เมื่อกี้ไดโนเสาร์ที่เราเจอมันยังไม่เก่งครับ ทีนี้เราสามารถเลือกได้2ทางนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์ธรรมดานะครับ อีกทางหนึ่งจะเป็นไดโนเสาร์หายาก ก็คือมันจะยากกว่าแต่จะมีไดโนเสาร์ที่เจ๋งกว่าแล้วก็ drop ของที่ดีกว่าผมจะไปตรงสัตว์หายากกันเลยนะครับ โอเค เลือกแล้วนะครับ ไปเลย นี่ครับไดโนเสาร์หายากคือตัวข้างหลังนะฮะ ก่อนอื่นครับผมจะบอกว่าการได้ไดโนเสาร์มาเนี่ยนอกจากไข่แล้วนะครับ ยังมีวิธีอื่นด้วยก็คือวิธีการจับนั่นเองครับ นี่ฮะกดจับปุ๊บเราสามารถเลือกจับ ตัวที่ไม่ใช่ตัวบอสนะครับ ตัวบอสก็คือตัวใหญ่นั่นเองหลอดเลือดจะเป็นสีแดงเห็นไหมครับในจอผมอยากลองจับปลาปลากระเป้าตัวนี้มา ผมก็จะกดจับเลย แต่ว่าระหว่างการที่จับด้วยเนี่ย monster เราก็จะโจมตีด้วยนะครับไดโนเสาร์ของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจับมาก่อน1ตัว ตีหัวลากเข้าห้องมาเลย เนี่ยครับเรียบร้อย อุ้ยหมู อุ้ยน่ารักว่ะ อุ้ยมีหลับด้วยเหรอ โอเค ทีนี้เรามาอธิบายระบบการต่อสู้จริงๆกันดีกว่าครับ ก็คือการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเรากดโจมตีแล้วเนี่ยไดโนเสาร์ของเราจะโจมตีเป็น turn ครับ เท่ากับว่าตัวไหนเร็วกว่าจะได้โจมตีก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเลือก skill เนี่ยมันจะใช้ไปตามเลขที่เราเลือกไว้ สมมติว่าผมบอกว่าอันนี้ใช้อันที่1อันนี้ใช้อันที่2แล้วอันนี้ใช้อันที่3แบบนี้ครับ มันก็จะไล่ไปตามนั้น สมมุติว่าผมชี้ผมทำให้ดูก่อนแล้วกัน ผมใช้ skill นี้จะทำให้ ไดโนเสาร์ทุกตัวของผมเนี่ยเล็งเป้าไปที่ตัวนั้นตัวเดียวแล้วลุมโจมตีครับแบบนี้เป็นต้นฮะ เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าไดโนเสาร์ทุกตัวของผมเนี่ยก็จะเล็งเป้าไปที่ตัวนั้นตัวเดียว นี่เห็นไหมฮะ ทีนี้เราจะมาลองใช้ skill ให้ดูกันนะครับ สวิงเต็มที่นะครับกับโจมตีต่อเนื่องนะครับปะ จะเป็นการโจมตี ทุกตัวเลยแล้ว skill นั้นจะออกเป็น skill แรกหลังจากนั้น skill ที่ผมเลือกไว้ skill ที่2ก็ออกมาใช้เห็นไหมครับ นี่คือระบบการต่อสู้ที่เจ๋งมากนะครับเพราะว่ามันสามารถวางแผนการโจมตีไว้ได้เป็นระบบเลยฮะ โอเคครับต่อไปจะเป็นบอสแล้วนะฮะ โอเคจากเมื่อกี้ที่ผมอธิบายวิธีการจับไปนะครับก็คือบอสตัวนี้ครับตัวที่มันเป็นตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยมันจะจับไม่ได้แล้วก็ถ้าบอสตัวนี้ตายปุ๊บลูกน้องก็จะหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พุ่งเป้าไปที่การจัดการบอสเลยโดยการที่เราตีตัวตรงกลางก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้เปิดเขาเรียกเปิด position ที่เราเข้าไปตีบอสได้นั่นเอง ดูท่ามัน เอาละครับ ตอนนี้ตรงกลางก็เปิดให้เราเข้าไปตีบอสแล้วนะครับ เราก็ใช้ skill ชี้เป้าโจมตีไปที่บอสนะครับ แล้วก็ออ skill ใส่มาได้เลย เรียบร้อยครับ นี่ได้ไดโนเสาร์ตัวใหม่มาด้วยครับ แล้วก็สามารถส่งคำเชิญไปกับเพื่อนคนที่เราสู้ด้วยเมื่อกี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ภารกิจพวกนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ดาวมานะครับ พอเราสะสมดาวแล้วเนี่ยครบ 40 ดวงเนี่ย
จะบอกวิธีใช้การกวาดล้างให้เจ้าสามารถรับรางวัลของพื้นที่นั้นๆอย่างรวดเร็ว
เราก็สามารถสะสม เนี่ยนะเขากำลังสอนระบบใหม่เราอยู่นะครับ
และจับกุมไดโนโดย ทำการกวาดล้างในพื้นที่ที่ทำการ นี่เป็นรายการไดโนที่สามารถจับกุมได้ในพื้นที่นี้ ลองเลือกไดโนนี้ดูหากเลือกจำนวนครั้ง
อันนี้คือเป็นการที่กดเพื่อเหมือน rush ไปเลยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปเล่นในด่านโอเค
ถ้าอย่างนั้น
อ่ะ กลับมาที่เรื่องเมื่อกี้ก่อนครับ เมื่อเราสะสมดาวครบแล้วเนี่ย เราจะสามารถแลกของได้เป็นชุดๆนะครับ อย่างด่านเนี้ย พอเราสะสมได้ครบ 40 ดวงเนี่ย เราก็สามารถแลกไข่ได้ตัวนี้นี่เองนะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ย ก็จะมีระบบการ PVP กับคนอื่นด้วย นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นฟาร์มไดโนเสาร์นะครับ เปิดเมื่อเลเวล 12 อันนี้เป็นร้านลับนะครับ เปิดเลเวลตอน 30 นะครับ แล้วก็จะมีสังเวียน อันนี้ก็คือเราสามารถไป PVP กับคนอื่นได้นะครับ ตอนเลเวลเรา 13 นั่นเอง แล้วก็จะมีสุดๆนู่นนะครับ เป็นล่าไดโนเสาร์ อันนี้ก็เหมือนล่าบอสนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถโหลดข้างใต้ description ได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้ว แล้วเจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้ บ๊ายบาย